ข่าวลือ Valorant อะไรสักอย่างถัดไปอาจจะมาจากประเทศไทย น่าจะได้เห็นกันแล้วที่ Account ทางการของ Valorant ใน X ได้โพสต์วิดีโอสั้นพร้อมข้อความว่า Year of the Dragon Thailand Trip โจ ซึ่ง Year of the Dragon ก็มาจากที่ปีนี้เป็นปีมะโรงหรือว่าปีมังกร ตามปีนักษัตริย์ ซึ่งก็เป็นความเชื่อของชาวเอเชียตะวันออก ส่วน Thailand Trip ก็มาจากภาพในวิดีโอเลย ที่ส่วนตัวคาดว่าน่าจะมาจากเกาะเจมบอน หรือที่ชาวต่างชาติเรียกกันว่าเจมบอนไอแลนด์ซึ่งเป็นเกาะที่ค่อนข้างดังในระดับโลก จากการที่ได้เป็นส่วนหนึ่งของฉากในหนังเรื่องเจมบอนภาคเพชฌฆาตปืนทอง The Man with the Golden Gun ที่ออกฉายเมื่อเกือบ 40 ปีที่แล้ว หรือว่าในปี 2517 ส่วนคนไทยก็จะเรียกว่าเกาะตะปู ซึ่งอยู่ในจังหวัดพังงานั่นเอง ซึ่งคำว่า Thailand Trip นี่แหละ ที่ทำให้หลายๆ คนคาดเดากันไปว่า น่าจะมีอะไรสักอย่างจากประเทศไทยเข้าไปอยู่ใน Valorant เพิ่ม ไม่ว่าจะเป็น agent ที่อาจจะมาจากประเทศไทย แผนที่ใหม่ที่อาจจะมาจากประเทศไทย bundle ใหม่ที่อาจจะมาจากประเทศไทย หรือว่าการจัดอีเวนท์ที่อาจจะมาจัดในประเทศไทย แต่ว่าในส่วนของแผนที่ก็อาจจะมีความเป็นไปได้น้อยหน่อย เพราะว่าก็เพิ่งมีการเปิดตัวแผนที่ประเทศไทยในโหมด Team Deathmatch อย่างด่านลอยทาราหรือว่า Drift ส่วน bundle ก็พอมีความเป็นไปได้ เนื่องจากปีนี้กำลังจะมี skin ปืน VCT Team Bundle เราก็อาจจะได้เห็น skin ปืนที่มาจากทีมประเทศไทย แต่เอาจริงๆ ทีมจาก VCT ก็มีหลายประเทศ ก็ทำให้รู้สึกว่าการที่จะมี skin ปืนที่เป็นทีมจาก VCT ก็ไม่ได้ดู Exclusive ถึงขนาดที่จะต้องขึ้นข้อความว่า Thailand Trip หรืออาจจะเป็นการเลือกใช้ประเทศไทยเป็นสถานที่จัดงานแข่ง VCT อีกครั้งหนึ่ง จากปีที่แล้วที่ไทยเคยเป็นสนามแข่ง VCT Ascension Pacific ซึ่งเป็นสนามที่เล็กที่สุดในการเข้าสู่เวที VCT Champion เนื่องจากว่าบัตร VCT Ascension Pacific ที่จัดในประเทศไทยเมื่อปีที่แล้ว บัตรหมดไวเอามากๆ แม้ว่าในช่วงเริ่มต้นของการจัดการแข่งขันในครั้งนั้น จะประสบกับปัญหาทางด้านเทคนิคที่ค่อนข้างบ่อย จนทำให้เราได้ดูการแข่งขันถ่ายทอดสดในช่วงเที่ยงคืน ทั้งที่ตัวงานจัดใน time zone ประเทศไทยก็ตาม แล้วใครที่ดูถึงตอนนี้คิดว่า Thailand Trip มีความหมายว่ายังไง ก็ลองแกล้งๆคอมเมนต์ไว้ได้นะ แล้วก็ส่วนโจ ที่แปลว่าเดินหรือไป ซึ่งมาจากภาษาจีน ก็น่าจะมาจากการที่ให้ไอโซซึ่งเป็น agent จากประเทศจีน อยู่หัวเรือนั่นเอง อย่าลืมกดหัวใจกดติดตาม จะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆ เราไว้เจอกันครั้งหน้า บ๊ายบาย